อามาเอาท่อเร็ว ไอตัวเล็ก ไอมาเอาท่อให้พี่เขาเร็ว มามินนิวอันนี้ อ่าวันนี้จะมารีวิวการเปลี่ยนท่อนะครับของ VCT Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปลาวาฬอ่านิวถือไปแล้ว ยกไป อ่าวันนี้เรามีผู้ช่วยเจ้านิว
เดินเป็นชั่วโมงกว่าจะได้ออก
นี่ อ่าพี่ตาลถอดมา
ซื้อน้ำแป๊บนึง
ไปไปเลยลูก อ่าถอดมาพี่ตาล เวฟหนึ่งสองห้าประวาน นิ้วยกขึ้นเร็ว ยกขึ้นมา ไอ เหี่ยวแกะท่อให้หน่อย อ่าเร็ว แป๊บนึง อ่า พวกนี้สบายเว้ย อ่ะแกะท่อให้หน่อย VCT นะครับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะฮะ เป็นท่อมีมอกนะครับข้างเดียวพอนิ้ว หากพี่ๆน้องๆสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับ ทักมาทางเพจทางไลน์ได้เลยนะครับหรือโทรสอบถามกลางๆนะฮะ ชืบชืบ อ่าให้พี่นิวถือพี่นิวถือเอาคอท่อมาด้วย อ่า อ่าพี่ตูมามา อ่าพี่นิวแกะมา อ่าเดี๋ยวเอาทีเอานั้นเลาะให้หน่อย อ่าแกะมา เออแกะมาเลยครับแกะมาเลย อ่าอ่ามา ปากท่อยี่สิบห้ามิลแกะนี้ให้ด้วย อ่าปากท่อยี่สิบห้ามิลนะฮะ สำหรับท่อของ VCT Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปลาวาฬนะครับใส่ได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง จนถึง สองพันยี่สิบ ให้พี่นิวดูดิ อ่าพี่นิวอยากได้นะ เป็นปลายสามรูนะครับถอดอัดยายแก้วเล่นงานได้เยอะเล่นงานได้เล่นเสียงได้นะครับ อ่ะพี่นิวไปไปนู้น มาให้พี่ตาล วางดีๆเออถือไว้นี่ อืม เป็นยังไงขอพันโรงออก ฮะ
ครับ
<laughs>
ยาม
ยาม
ต้องเดินไปเอาใบนู่นเขาปรับใหม่
นี่เออ
ใบเช็คชื่อ
เออ
พี่ก็รู้เหมือนกันแบบนี้แหละ
แบบนี้แหละรั้วมัธยมมันก็ทำตามกฎกฎกันนะ
ไม่ใช่หรอกกันดาษ
เออเอาออกเลย ไหนพี่นิวดูดิถือดีๆเดี๋ยวดูมอกอด้วยนี่ มีมอกอด้วยนะครับ
อันนี้ต้องใช้หกเหลี่ยมแกะใช่ไหม
เออใช้หกเหลี่ยมแกะนะครับ แกะเลย อยากดังก็ใส่แป๊บเอาอยากเงียบก็ อัดยายแก้วเล่นเสียงเอาแต่ถ้ามัน
กะว่าจะเอาหกรูสามแถวอะ
อ่า ก็จัดการเอาเอง อ่ะมันติดตรงไหนนั่นน่ะ
ที่มะพร้าว ตอนนี้เหมือนกัน
อ่าเอาออกมา
มีปลอกบิดไหมครับ
ฮะ
ปลอกบิด
อะไรนะ
ปลอกบิด
ส้มบีด ปอกบีดมี ปะเก็นอยู่นะตานะ
อยู่ครับ
เออ อ่ามาดูพี่ตานะครับใส่ ท่อกันนะครับ